สวัสดีครับท่านผู้ชม ทุกท่าน ผมช่างสรวงศ์สว่าง ครับวันนี้นำเสนอคลิปวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทาง Facebook และ YouTube นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เป็นรถ Spark 135 i ของคุณต้นนะครับ คันนี้ได้ทำเครื่องทำอะไรไปทุกอย่างหมดแล้ว วันนี้มาอัปเกรดกันเรื่องล้อนะครับ ล้อและยางครับ จุ๊บใหม่ ครับ คือล้อก็เป็นล้อจุ๊บเลสอยู่แล้วแต่ว่ามาวางจุ๊บให้เป็นจุ๊บพิเศษซึ่งเป็นจุ๊บของรถยนต์นะครับช่างสรวงศ์สว่างและมาเจาะเพิ่ม แล้วก็ลง และจุ๊บนี่สังเกตได้ตรงคอจุ๊บเนี่ย จะไม่มีเกลียวนะครับ ถ้าหากว่าจุ๊บที่มีเกลียวขึ้นไปข้างบนเนี่ยเวลาขันน็อตแล้วลมจะออกมาตามเกลียวนะครับอันนี้ไม่มีเกลียวครับเป็นจุ๊บของใส่ล้อแม็กรถยนต์ครับ ช่างสอนได้มาทำการดัดแปลงนะครับ และยางก็ใช้ยางของมิชลินนะครับ Pilot Street 2 นะครับ ก็ยางหน้านี่ เจ้าของต้องการความใหญ่ ช่างสอนก็จัดให้ใช้เบอร์ 80 90 17 ครับ Pilot Street 2 มิชลินนะครับ และล้อก็เป็นล้อของ Racing Boy นะครับ Racing Boy ลาย 550 ก็คือลาย M หรือว่าลาย R3 นั่นเองนะครับ ก็ทั้งหน้าหลังนะครับใส่หน้าใส่หลังเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว ล้อหลังก็เช่นกันนะครับวางจุ๊บใหม่นะครับ ครับวางจุ๊บใหม่ใช้จุ๊บของรถยนต์ล้อแม็กมาใส่ครับยางข้างหลังใช้เบอร์ 90 80 17 นะครับ Pilot Street 2 Michelin เช่นกันนะครับ นี่นะครับล้อ Racing Boy ครับล้อหลังเป็นขนาด 185 17 ล้อหน้า 160 17 นะครับ ตอนนี้ก็ใส่เรียบร้อยแล้ว ครับ พร้อมทั้งใส่ กระจกใหม่นะครับ ครอบไม้ใสเปลี่ยนใหม่ใหม่เอี่ยมเหมือนรถใหม่เลยครับ ของเก่าแตกรายงานหมดแล้วครับ แล้วก็มีเปลี่ยนพวกหลอดไฟเกียร์ถ่ายน้ำมันเครื่อง ครับ ก็ตรวจเช็คทั่วๆไปให้หมด ที่ให้พร้อมใช้นะครับไฟท้ายถ่ายก็เปลี่ยนให้ ครับก็จบ ครับ ก็คงจะไปขับแล้วจะได้เกาะถนนดีครับ ล้อยางจุ๊บเลตนี่ก็ใช้ เดือนหนึ่งครับค่อยเติมลมหนึ่งครั้งครับไม่ต้องเติมมาบ่อยๆครับ ก็ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับคันนี้ก็เครื่องดีครับรถอยู่นนทบุรีนะครับคุณต้นนนทบุรี ครับก็คงจบคลิปวิดีโอสำหรับ Spark 135i คันนี้เพียงเท่านี้นะครับคันนี้รถสวยครับใส่ล้อใหม่ยางใหม่หล่อเลยครับนะครับก็ คงจบแล้วครับลาท่านผู้ชมมาเพียงแค่นี้โอกาสหน้าพบกันใหม่โชคดีมีเงินใช้ทุกท่านครับสวัสดีครับผมช่างสรวงศ์สว่างครับ